How to กล้องจุลทรรศน์ใช้แสงเชิงประกอบ ใช้อย่างไร ไปดูกัน Step 1เช็ค
สวิตช์เปิดปิดหลอดไฟอยู่ในตำแหน่งปิด สวิตช์เพิ่มความเข้มของแสงอยู่ที่ตำแหน่งต่ำสุด แท่นวางวัตถุอยู่ในตำแหน่งต่ำสุด ตำแหน่งแกนของตัวเลื่อนสไลด์ยื่นออกมาจากแท่นวางวัตถุน้อยที่สุด เลนส์ใกล้วัตถุที่มีกำลังขยายต่ำสุด อยู่ตรงกับช่องรับแสงกลางแท่นวางวัตถุ กล้องจุลทรรศน์ที่ปรับแก้สายตาสั้นยาวได้ ต้องหมุนให้ตัวแก้สายตาสั้นยาวอยู่ในตำแหน่งสูง
Step 2ดู
เปิดสวิตช์หลอดไฟ หมุนสวิตช์ปรับความเข้มของแสงให้อยู่ในตำแหน่งกึ่งกลาง กรณีที่เลนส์รวมแสงเลื่อนได้ ให้เลื่อนให้สูงที่สุด แต่ระวังไม่ให้ชนกับด้านบน เปิดไดอะแฟรมให้กว้างที่สุด จากนั้นปรับไดอะแฟรมให้ได้แสงพอเหมาะ มองผ่านเลนส์ใกล้ตา โดยลืมตาทั้งสองข้าง แล้วปรับระยะห่างระหว่างตา
Step 3 Adjust
สไลด์ที่ศึกษาบนแท่นวางวัตถุ ยึดสไลด์เข้ากับที่จับของตัวเลื่อนสไลด์ จากนั้นเลื่อนสไลด์ให้ตัวอย่างอยู่ตรงกลางช่องของแท่นวางวัตถุ ที่แสงผ่านขึ้นมาจากด้านล่าง หมุนปุ่มปรับภาพหยาบ ให้สไลด์ใกล้กับเลนส์ใกล้วัตถุมากที่สุด แต่ไม่ชนกับเลนส์ใกล้วัตถุ มองผ่านเลนส์ใกล้ตา พร้อมกับหมุนปุ่มปรับภาพหยาบให้ภาพชัดมากที่สุด หมุนปุ่มปรับภาพละเอียด และอาจปรับความเข้มแสง หรือปรับไดอะแฟรมจนได้ภาพที่ชัดเจน และเลื่อนสไลด์ให้บริเวณที่ต้องการศึกษาอยู่ตรงกลางของจอภาพ จากนั้นศึกษาตัวอย่างตามต้องการ